ครับพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมาดักปลาซิวครับ ลองดักปลาซิวเบิ่งครับ เฮ็ดเหยื่อมาแล้วล่ะครับ เดี๋ยวลองดักเบิ่งก่อนว่าสิเป็นจังไดครับ เดี๋ยวสิเป็นจังไดก็ถ้าเบิ่งกันครับมื้อนี้ถ้าลุ้นเดี๋ยวสิพาพี่น้องใส่ก่อน ครับ นี่ครับ มีอยู่หกหลัง เอาวางไว้นี่หลังหนึ่งนี่ น้ำแห้งแล้วบ่ นี่ครับ มันก็บ่จมปานใดดอกครับ น้ำมันแห้งแล้ว ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง หลังแรก ดักขึ้นมาหลังนี้ กวนน้ำให้มันขุ่นๆ กัน น้ำจังหน่อย เรียบร้อย เดี๋ยวถามมาลุ้นกันครับ พุ่นละ ช่วงบ่าย 4 แล้วพุ่นละครับ ลองใส่เบิ่งหกหลัง ลองเทสเบิ่งครับ ปลาซิวเนี่ยมันมีอยู่ครับ แต่มันสิติดบ่แค่นั้นล่ะครับ เอา โอเคครับ เดี๋ยวถาลุ้นนำกันครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็สิ 5 โมงแล้วครับ เฮามาเบิ่งผลงานปลาซิวเฮา เทสเหยื่อปลาซิวไว้ สิเป็นจังใดครับนี่ มาเบิ่งหลังแรกก่อนเลย คันบ่คือก็สิเก็บแหละ เป็นจังใด เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ปลาซิวเฮาสิมีโตบ่ ปลาซิวกันหลายอยู่เด้ แต่มันสิติดบ่ครับ เอ้ย พี่น้องเอ้ย ปลาซิวก็บ่ติด โอ้ บ่ติดครับ โอ้ย เก็บ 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 เบิ่งทรงแล้ว เบิ่งหลังที่สอง หกหลังสิมีปลาซิวบ่บาดนี้ ปลาซิวก็หลายอยู่เด้ ปลาซิวบ่เข้า เอ้ย งึด กุ้งก็เข้าอยู่น้อยเดียว วางไว้นี่ก่อน เบิ่งหลังต่อไป แสดงว่าปลาซิวอยู่นี่บ่มักสูตรนี่บ่ มักสูตรใดเนาะ กุ้งบ่เข้าอีหลี กุ้งก็เข้าก็เจาะ ตอนเช้าขึ้นหลายแท้ปลาซิว สงสัยไม่ได้ผล โอ้ย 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 ดีดมือเจ้าของ โอ้ เข้ากุ้ง ปลาซิวบ่เข้า เข้ากุ้ง พี่น้อง กุ้งอยู่หน่อยหนึ่ง หลังนี้เป็นจั่งใด เข้ากุ้ง โอ้ ดักปลาซิวได้กุ้ง ปลาซิวบ่เข้าเลย กุ้งเข้าแทน เอ้ยเนาะ ได้ เงียบกริบ โอ้ พี่น้อง บ่หมาน หมานกุ้งแทน แต่กุ้งก็บ่หลายดอก ฮะ เดี๋ยวเก็บแล้วล่ะ เดี๋ยวจะว่ากันใหม่ สิไปลงบ่อใด นี่ครับพี่น้อง ดักปลาซิว ได้กุ้งอยู่ประมาณน่าจะขีด 2 ขีด ประมาณ 2 ขีด ปลาซิวบ่ติดครับ ตัวนี้ย้ายบ่อใหม่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งบ่อใหม่ว่าสิเป็นจั่งใด เอา นี่แหละ ผลงานปลาซิว ดักปลาซิวได้กุ้ง เดี๋ยวถ้าลุ้นมื้ออื่นครับ สิเป็นจั่งใดครับ